สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกับข้าวกินง่ายอยู่ง่ายกันเด้อครับ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดป่นปลาทูกับบักเขือเหี่ยวๆ มีวัตถุดิบประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นเฮาก็สิต้มปลาทูใส่น้ำปลาร้าเฮาเด้อ จริงๆ พริกกับหอมกับกระเทียมต้องไปย่างก่อน แต่ว่าเฮาบ่มีแนวย่าง เฮาก็สิต้มลงไปโลดครับ ง่ายดี ลองชมกันเบิ่งเด้อครับเด้อ เฮาก็เอาหัวหอมกระเทียมที่เฮาเตรียมไว้ใส่ในหม้อลงไปเลยครับเด้อ แล้วก็เอาปลาทูเฮา เสียบไฟก่อน ลืมเสียบไฟ เอาน้ำเติมลงไปจักหน่อย พอเจาะ พอได้เป็นน้ำ เป็นป่นปลาทูบ้านนอกบ้านนอกเฮา บ่ต้องรอให้น้ำเดือดก็ได้ครับ เอาปลาทูลงไปโลด ต้มลงไปเลย จากนั้นเฮาก็เติมน้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยนึงครับ เฮาก็สิเก็บน้ำปลาร้านี่ไปไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้าย พอครับ แล้วก็ปิดฝาไว้เด้อครับเด้อ แล้วก็ค่อยสิมาชมใหม่ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดวิธีตำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ